เฮ้ย secret เฮ้ยแฝดเฮ้ยสีนั่น
บล็อกเดียวรวมทุกเรื่อง
มีโอกล่องนี้มีแต่แมว
อยากเห็นคนนี้เปิดแล้วนะ Fantastic World ตัวแรกคือ ยุย Magic Cat น่ารักว่ะ
ให้ยุ้ยไอ้เต้าแมวเขียว
มีมงกุฎเพราะน้องคือเจ้าชายแมวและดูสายตา
โอ้ย
เขาว่ากันว่ากล่องบุบๆน่ะจะได้ตัวดีเสมอ
โอ้ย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  secret
เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย
โอ้ยน้องผีเสื้อฟีนิกซ์
ในมือถือถังหูลู่
ดูชุดดูปีกว้ายน่ารัก
หือดูชุดก็รู้ว่าเป็นชาติตระกูลที่สูงส่งคุณชายรายละเอียดดีมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องกระต่าย
ชุดคือที่สุดแกดูสีใสตรงนี้สิมีพระจันทร์ด้วยแล้วมีโคมอีก น้องเซนที่ฉันอยากเจอมาแล้ว
โอ้ยดูกลีบดอกบัวเซ่เฮ้ยไอตีนมังคุดแมว
ตาสองสีด้วย
น่ายากที่สุด
กล่องสุดท้ายถ้าไม่ใช่สนมแมวก็ต้อง Spring Water
ป้อมป้อมทรงนี้ Spring Water แหละฮะเดี๋ยวอุ้ยยังจะได้แฝดอีก
เฮ้ย งงมาก
มิโอกล่องนี้เล่นกับไฟ blacklight ได้ด้วยโอ้ยน่ารัก